พี่น้องครับบ่มีความยากจนในหมู่คนขยันครับ พี่น้องสิอยู่ไสในแผ่นดินไทยนี่ว่าแต่มีขี้ดินครับพี่น้อง ก้นขึ้นมาขุดขึ้นมา หาแนวปลูกตลาดต้องการอีหยังบักทั่วบักแตงครับยามแล้ง หาแนวเฮ็ดที่มัน แตกต่างหมู่ก็ได้ราคาดีขึ้น ครับ อย่างตอนนี้พี่น้องเฮาอยู่บ้าน โนนสง่าครับ เพิ่นปลูกดอกดาวเรืองครับ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่นส่งไปไสนะครับ
ส่งวลิตส่งวลิตนี่นะครับเพราะว่าแม่ค้าเพิ่นจักเพิ่นเอาไปไสแหน่แล้วผมก็บ่จัก
โอ้ ครับ ส่งตลาดเจริญศรีเนาะ
บ่แม่นเจริญศรีดอกครับมี อยู่บ้านเขาเจ้าเลย
โอ้ครับลงพุ่นละเนาะปากคลองตลาดพุ่นละเนาะ
อาจสิ
ครับ
แม่นบ่จักแล้วผมก็บ่จักคือกัน
ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการปลูก วิธีการปลูกดอกดาวเรืองเนาะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ย่างได้แม่นบ่ครับนี่
ได้ครับเพราะว่า
เฮาจงไว้ให้ เอาไว้ลากสายยางหยังสิบ่
บ่ครับคืออันเวลานี้ผมก็สิไถกบเขาอีก
ยกร่องขึ้นมานี่บ่ครับ
แม่น
บ้านหมองนี้มันสิเป็นร่องแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อครับแสดงว่า
เพราะว่าดาวเรืองฮากมันขึ้นเทิงนะคะ
อ๋อหากมันสิฟูขึ้น
เราต้องกบขึ้นข้างบน
ครับ
คือผมเหงาขึ้นเรื่อยหากมันสิขึ้นข้างบน
ครับ อ้ายชื่อหยังครับ
ชื่อ สมชาติครับ
ชื่อสมชาญ นามสกุลหยังครับ
นามสกุลจันทรัตน์
จันทรัตน์อยู่บ้าน
โนนสง่าครับ
โนนสง่า ตำบลหยังครับอ้าย
ตำบลนากระแซง
โอ้นากระแซง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านคนขยันเมืองคนขยันครับเดชอุดม ครับพี่น้องครับอีกเดี๋ยวอีกจักประมาณช่วงใดก็ครับมันสิเริ่ม งาม จักเดือนหนึ่งบ่
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเด็ดยอดนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกคืนหนึ่งเด้อ อยากทุกข์ให้ซื้อหวยครับพี่น้องอยากรวย ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำมาหากินแบบนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวสะเลเตเกษตรพารวย สิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องใดที่มีการเกษตรที่มีการ เฮ็ดการสร้างถ้ำครับพี่น้องครับบ่ให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนครับ